ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ คุณลำภามักศรีพงษ์กันต่อนะคะ กับเรื่องราวชีวิตของเส้นทางดนตรีของเขาค่ะ พี่ลำภาคะ หลังจากที่พี่เนี่ยมีความใฝ่ฝันนะคะ ว่าอยากจะเป็นนักเขียน นักแต่งเพลง แล้วก็รวมไปถึงอยากจะมีวงของตัวเอง ต้องถามว่าพี่เริ่มต้นกับการเข้าไปเล่นในวงดนตรีเนี่ย ใน ในรูปแบบของวงสตริงเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้ววงไหนเป็นวงแรกเลยที่พี่ไปเล่นนะคะ
เออ ครับ ช่วงนั้นเหมือนว่าเราได้อยู่ อยู่ที่บ้านเนาะ เหมือนว่าวงดนตรี
ค่ะ
เมื่อก่อนวงสตริงตามบ้านนอกจะมีเยอะมาก มีหลาย ๆ วงแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่ ที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานด้วย ก็คือกับวง Black and White
Black and White คือวงแรกเลยใช่
Black and White ครับ วงแรกที่ได้มีโอกาสได้ไปเป็นนักร้องนำ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็นั่นแหละ เหมือนว่า หลาย ๆ หลาย ๆ ครั้ง ก็คือหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ เรื่องที่เราอยู่ในวง เราก็จะซึมซับเอาบทเพลงที่เราร้องอะแหละ แล้วเราก็รู้ว่า เฮ้ย เพลงที่ไปที่มาของเพลงอะไรต่อ อย่างเงี้ย เราก็พยายามจะศึกษาอยู่เหมือนกัน พยายามคิดไง
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นลักษณะคล้าย ๆ ว่า พอเราร้องเสร็จเราก็ ยังไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยตัวเองนะเออ
ก็คือตอนนั้นที่เข้าไปอยู่ Black and White เนี่ยคือไปในฐานะเป็นนักร้อง
ใช่ เป็นนักร้องอย่างเดียวไม่ได้เล่น
เป็นนักร้องอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้เล่นดนตรีดนตรีก็คือหยุดก่อนในช่วงนั้นเบรก
ไม่ได้เล่นครับ ค่ะ
เบรกแล้วก็คือเพื่อร้องเพลงอย่างเดียวแล้วแนวเพลงของ
ค่ะ
Black and White ในยุคนั้นเป็น เป็นประมาณไหนคะพี่
เป็นเพลงแนวสตริงทั่ว ๆ ไปที่ต้องเน้น
ค่ะ อย่างยกตัวอย่าง
การเต้นรำประเภทเพลง ถ้าเป็นเพลงในยุคนั้นก็จะมีวง วงเขาเรียกวงซูซู
อ๋อสไตล์ซูซูก็กึ่ง
อืมจะ เซประมาณนั้น
ๆเพื่อชีวิต
ใช่กระท้อนซูซู
เหมือนกัน
คาราบาว
อ๋อกระท้อนซูซูคาราบาว
อะไรประมาณนี้
แนวนั้นค่ะ
อืมประมาณนี้ ใช่เราก็จะร้อง ร้องเพลงแนว ๆ เนี้ย แล้ว แล้วเราก็เหมือนว่าเราได้ซึมซับท่วงทำนองด้วย เราได้ซึมซับเนื้อหาของเพลงไปด้วย
ค่ะ
ที่เหมือนว่าเราได้ ได้ ได้เก็บเอาไว้แบบเป็นเป็น
แล้วพี่ลำพายเองได้มีโอกาสเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนหรือว่าคนเขียนเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เป็นวัตถุดิบไว้ จริง ๆ ผมค่อนข้างจะเริ่มต้นช้า ผมมาเล่นได้เล่นกีตาร์
ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าการใช้กีตาร์เป็นตัวนำในการแต่งเพลงครับ ก็เพิ่งมาเริ่มเล่นตอนเมื่อผมอยู่ ม. หก
ค่ะ
กีตาร์เพิ่งมาจับจริง ๆ ตอน ม. หก แล้วก็มาเริ่มเขียนจริง ๆ จัง ๆ ก็คือเมื่อตอนที่ได้ ได้ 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 ได้เล่นดนตรีโฟล์กซองเป็นอาชีพมาแล้ว ก็คือหลังจาก นั่นแหละ หลังจากได้ ได้ ได้ ได้เล่น เล่นกีตาร์ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็ต้องใช้กีตาร์เนี่ยแหละเป็นตัวนำสำหรับการแต่งเพลง การเขียนเพลง แต่ว่าผมมาเขียนหลังจากที่อายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ประมาณสักหลัง ๆ จากอายุ สามสิบ กว่า ๆ แล้วเพิ่งจะเริ่มเขียนเพลงครับ
อ๋อ
มีอยู่ช่วงที่เราเหมือนรู้สึกว่า ครอบครัวก็กดดันนะ พ่อกับแม่เหมือนว่าพอเราเรียนจบแล้วเราไม่มีงานทำการเล่นดนตรีก็ยังถือว่ารายได้ไม่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ ไม่พอ แล้วก็
ค่ะ
มีความรู้สึกว่า ถ้าจบมาต้อง ต้องได้งานทำ พ่อแม่ก็คิดไว้ ไว้ว่าอย่างงั้น เราก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพไปทำงานอยู่ที่โรงงาน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นบริษัทส่งออกเสื้อผ้า
อือฮึ
เราก็ไปทำหน้าที่เป็น คิว ซี ซึ่งไม่ได้ตรงกับสายที่เราเรียนมาหรอกแต่เรา
ก็คือตอนนั้นหลังจากที่เราไปได้ ได้ไปทำงาน เอ่อ เสื้อผ้าส่งออกเนี่ยนะคะบริษัทเสื้อผ้าส่งออกเนี่ย
ใช่ อืม
พี่ลำภาได้ เอ่อ หวนกลับมาหรือว่าในช่วงพักผ่อนหรือว่าในช่วงอะไรอะ ช่วงว่างได้มีโอกาสได้มาจับเครื่องดนตรีบ้างไหมคะ
พอไปถึงตรงนั้นเราเริ่มรู้สึกว่า เรามีรายได้ในส่วนหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เรา เราหา เราสามารถใช้รายได้ตรงนั้นน่ะมา มาต่อยอด ก็คือการที่เราได้มีตังค์ซื้อกีตาร์
ค่ะ
มีเงินที่จะไปเรียนดนตรี ก็คือไป ไป ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ไปเรียนดนตรีเพิ่มเติมด้วย
เพิ่มเติมใช่
ไปเรียนอะไรคะพี่ที่ว่าไปเรียน
ตอนนั้นเรียนกีตาร์นี่แหละครับเพราะว่าการเล่นกีตาร์บางทีภาคทฤษฎีเราไม่รู้เลย
อ๋อค่ะ
เราเล่นเฉพาะแค่คอร์ด แต่ว่าพอเรามีเงินทุนจากการทำงาน เราก็ใช้เงินทุนตรงนั้นน่ะมา ส ต่อยอดด้วยการไปเรียนดนตรี แล้วก็ในช่วงเวลาตรงนั้นผมก็มีเงินที่จะซื้อหนังสืออะไรต่ออะไรมาอ่าน ซึ่งการที่ได้อ่านหนังสือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามี เรามี มีถ้อยคำ มี มีภาษาที่ ที่ ที่มากพอที่เอามาเขียนเพลงได้
ก็คือทำให้เรามีวิสัยทัศน์หรือว่ามีมุมมองที่กว้างไกลขึ้นแล้วก็เราก็ได้ซึมซับเรื่องราวของหนังสือนั้น
ใช่ ใช่ ๆ ใช่
มาเขียนเป็น
เป็นเพลง
เป็นเพลง
ครับ
แล้วพี่ลำภาเองนอกจากเขียนเพลงแล้วยังมีการเขียนเรื่องราวในรูปแบบอื่นไหมคะ
ก็แรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ก็คือในช่วงที่ทำงานผมอ่านหนังสือ แล้วก็เริ่มต้นเขียนบทกวี บทกวี
เขียนบทกวีด้วย
ใช่ด้วยความ มันคล้าย ๆ ว่า เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ก็คือไม่คิดว่า เอ๊ะ การเป็นนักเขียนก็น่าจะเป็นอาชีพที่อิสระ เพราะเรารู้สึกว่า
ค่ะ
การทำงานอยู่ในที่ที่ ที่มันมีกฎมีระเบียบ เราไม่ค่อยชอบเท่าไรอยู่แล้ว แต่ว่าที่ไปทำเพราะว่า อืม ต้องการให้พ่อแม่รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเรา แต่ว่าในส่วนลึก ๆ ของเรา เราต้องการความเป็นอิสระ เราก็มองอาชีพอะไรเอ่ยที่น่าจะเป็นอิสระได้
ค่ะ
เราก็มองว่าอาชีพนักเขียนเนี่ยนะมันน่าจะเป็นอิสระได้ก็คือ
นอกจากเขียนกวีแล้วพี่ลำภายังเขียนในรูปแบบไหนคะ
ก็เขียนพวกเรื่องสั้น
เรื่องสั้น
เรื่องสั้น บทกวี จะเน้น ๆ ที่บทกวีกับเรื่องสั้น สอง อย่าง
แล้วเวลาที่เราเขียนเรื่องสั้นเขียนบทกวีแล้วเราเอาไปเอ่อเผยแพร่ที่ไหน
อืม ช่วงเวลาตรงนั้นพออยู่ในกรุงเทพเราจะมีเพื่อนพ้องที่อยู่ในวงการนักเขียนเยอะ ก็คือเหมือนมีเพื่อน
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีสนามในการเอาบทกวีของเราอะ
ค่ะ ผลงานของเรา
ไป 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 ไปส่ง
ไปไปไว้ที่ไหน
ไปไว้ในนิตยส นิตยสารที่มันเป็นนิตยสารการเมือง ก็คือพวกสมัยนั้นก็มีมติชนสยามรัฐ
ค่ะ อืม
เนชั่น แล้วก็มาตุภูมิ อะไรเนี่ย เป็น เป็น เป็นนิตยสารรายสัปดาห์ที่เราส่งไป
ค่ะ เขียนอยู่หลายปีไหมคะพี่
อยู่ตรงนั้นผมเขียนน่าจะ ส สอง หรือ สาม ปี น่าจะเป็น สามปีอะ
ก็คือเราก็คือตอนนั้นเราก็หลังจากที่เราทำงานโรงงานแล้วเราก็มีอาชีพเสริมคือการเขียนบทกว
โรงงานไปด้วย เขียนโดยการใช้เวลาว่าง
ี
ใช่
เรื่องสั้นบทความต่างๆ
เรื่องสั้น
ส่งตามนิตยสารต่างๆแล้วได้มีโอกาสหยิบจับเครื่องดนตรีบ้างไหมคะ
สใช่ เครื่องดนตรีก็ยังคงเล่นอยู่ ก็คือ
ค่ะ
ตรงนั้นเหมือนว่าทุกอย่างไปพร้อมกันหมด ก็คือคล้าย
ค่ะ
ๆ ว่ากีตาร์เราก็ฝึกเรียน เรียนด้วย แล้วก็มาฝึกด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เล่นเป็นอาชีพ ฝึกเล่นแบบ เล่นแบบอยู่กับบ้าน อะไรประมาณเนี้ย ฝึกให้ ให้ชำนาญ อะไรเงี้ย แต่เรื่องเขียนจะ ช่วงนั้นจะจริงจังกับการเขียนมาก เพราะว่าตอนที่อยู่กรุงเทพเนาะ ช่วงนั้นเหมือนว่าจริงจังอยากจะเป็นนักเขียน ก็คือด้วยความรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นนักเขียนเราสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้ อะไรเงี้ย แล้วเราก็เขียนเรื่องสั้นส่งบท ส่งนิตยสาร แล้วก็เราก็มีรายได้ อะไรประมาณนี้ เราคิด คิดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณลำภามักศรีพงศ์นะคะ
<clears throat>
จากการเป็นนักดนตรีนักร้อง แล้วก็เริ่มเป็นนักเขียนที่เขามีความใฝ่ฝัน แล้วก็มีความตั้งใจ และก็สมอย่างที่ตั้งใจด้วย ได้มีโอกาสนะคะ เขียนบทกวี เขียนเรื่องสั้นนะคะ ต่างๆเนี่ยส่งไปตามนิตยสารเมื่อเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ความที่เขาเป็นสายเลือดของศิลปิน ลำภามักศรีพงศ์ก็ยังพยายามที่อยากจะศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของดนตรี ถึงแม้ว่าการที่ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพ เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่นดนตรีเป็นดน เอ่อ เป็นนักดนตรีอาชีพ แต่ความที่เป็นดนตรีทำให้เขาไม่สามารถที่จะทิ้งความเป็นดนตรีได้ ก็ยังนะคะเล่นกีตาร์แล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมของเรื่องราวของดนตรี และนี่ก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าลำภามักศรีพงศ์ค่ะ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่เรามาติดตามกันต่อค่ะ